เสิร์ฟไปครับลูกนี้อยู่ครับ
เอานาวินอยู่นะครับ เอา
อ๋อ โอ้ดีนะครับ
เป็นแต้มของชิดบางพีน้อยครับ1-0แล้วครับ ชิดบางพีน้อยนะ
เสิร์ฟแต้มแรกโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ล็อกนาวินห้ามเสิร์ฟนะครับ
ครับไม่กระโดดนะครับ
ไม่กระโดดนะครับผมไปแล้วครับ โอ้โห
1เท่ากันนะครับ
ชัดเจนหรือเปล่าครับ แจ้งมาด้วยนะครับผม นาวิน เอามาหลังเลยครับอยู่ครับ นาวินไปไหนครับตรงนี้นาวินไปซ้าย
แผลนี้นาวิน ก็เล่นดีนะครับ
โอ้มาเลยครับโอ้ เจ้าชิดบางพีเล่นด้วย
1เท่ากันครับที่บางพีน้อยเสิร์ฟ นาวินรับมาไม่กระโดดนะครับแผลนี้
หลังครับอยู่ครับ ไปเลยครับลูกสองครับ
เอาละครับนาวินแปะหลังมายังได้ครับชิดบางพีน้อย
ไม่กระโดดนะครับ
แผลนี้ย้ำว่าไม่กระโดดนะครับ
ปั่นด้วยครับ ไม่ใช่แปรธรรมดานะแปรปั่นด้วยนะครับ หลังครับ
นี่ครับนายภูมิวางนิ่มๆนะครับ นี่ครับอย่าเอา 2-1ครับชิดบางพีน้อยส่ง
2-1ครับ เกือบไปไล่เส้นเลยครับ
นาวินรับมา
โอ้ยลูกนี้
โอ้ยลูกนี้ออกนะ
เอาละครับ
3-1ครับ เอาละครับ
ไม่ข้ามครับต่อ3
นาวิน 4-1แล้วครับ
สังเกตดูนะครับ
นาวินรับมาแผลนี้ไม่กระโดดนะครับ ออกอีกแล้วครับ นาวินวันนี้
ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มบุรีรัมย์นะครับ ไป 5-1แล้วนะครับเจ้าชิดบางพีครับ เอาละครับ โอ้มาหลังครับทันนะครับ เอาละครับ โอ้ ไม่ข้ามครับแต้มครับ
โอ้โห ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเพจของชิดบางพีน้อยตะกร้อ
มาหรือเปล่าครับ
อะไรสักอย่างนี่แหละครับ รับมาชิด
ยอดไม่ข้ามครับ
ไม่ข้ามครับ 1-6ครับ
เดี๋ยวต้องเสิร์ฟมาครับ
เสียนกเสิร์ฟนะครับย้ำว่าแผนนี้เป็นเสียนกเสิร์ฟแทนเจ้านาวินนะครับ
โอ้โห
นาวินจะวางตรงไหนครับวางมาหลังนะครับ
หลังครับ ครับ
นี่ครับ
แปรไม่แปรธรรมดานะแปรปั่นด้วยนะครับ มาหลังอีกครับโอ้ ลูกนี้ไม่
เนี่ย
เสิร์ฟมาไล่
โอ้เสียนกเสิร์ฟได้ดี
3-6นะครับ
3-6 ครับ
ไล่เส้นนะครับ
มาแล้วครับ แผลนี้ไม่กระโดดนะครับ
ครับนาวินไปไหนครับ
ดูนาวินจะวางไหนครับวางหลังนะครับ เนี่ยครับน้ำหนักดีมากครับเหมือนจะออกนะครับ
ทันนะครับ
เนี่ยครับนาวินวางหลังอย่างเดียวเลยครับ
อยู่ครับ
ดูไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับแผลนี้ไม่มีความหนักหน่วงรุนแรงนะครับ
ที่เดิมครับ
เป็นเอาแล้วครับ
4-6ครับ โอ้ไล่เส้นเลยครับวันนี้
เสียนกเสิร์ฟได้ดีนะครับไล่เส้นมานะครับ
ไปไหนครับ
นี่ครับแผลนี้จริงๆแล้ว <laughs> อยู่ใกล้ๆเจ้าชิดจะกระโดดนะครับเนี่ยครับนาวินไม่หยอดเลยนะครับวางหลังอย่างเดียวนะครับ
โอ้โห ไม่หยอดวันนี้ไม่หยอดเลยวันนี้ โยนหลังอย่างเดียวครับ
นี่ครับเป็นแผลเหลี่ยมแบบว่า เหลี่ยมเฉพาะตัวของใครของมันนะครับ เอาแล้วครับนาวินไปไกลแล้วครับตรงนี้ มาได้ครับ
ซ้าย
เอาแล้วนาวินเอา
หลัง
เนี่ยครับยิงหลังอย่างเดียวครับนาวินครับ
โอ้โหหยอดโอ้โห
หยอดลูกนี้เนียนเลยนะครับนาวินยังทันครับ
หยอดเนียนเลยครับ จะทันครับ อยู่ครับ
นี่อยู่เอาแล้วครับ
หลังครับ มาลูกเดียวเลยครับ ที่เดิมครับ
ไม่ใช่แผลถนัดของชิดบางพีน้อยครับถ้าชิดบางพีน้อยก็คือ เจมอ้อที่ว่าส่งทุเรียนมาจากแถวแถว อะไรนะ
เอาละครับ
โอเคครับ
โอ้โห ออกนะครับ มาถึงเสียนบนะเสิร์ฟครับ
4-6 ครับ
เสิร์ฟมาด้านซ้ายสุดเลยครับ
นาวินวางหน่อยครับ
หลังครับโอ้โห
ออกนะครับลูกนี้
คิดบางทีเสิร์ฟไล่เส้นโอ้โหไม่ข้าม
ไม่ข้ามนะครับลูกนี้ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ดูเป็นนักบินกีฬานะครับผม เอาละครับ1 2มาหลังที่เดิมครับขวาสุดครับ
นาวินโยนไปเอานาวินยังได้อยู่
หลังครับโอ้โหแน่นครับเจ้าชิด โอ้โห ออก
ลูกนี้ออก
เหลี่ยมไม่ถนัดเลยนะไม่กระโดดนะ
5-6 ครับโอ้เสียนกเสิร์ฟดีครับ
โอ้โห
อยู่ที่ความอดทนแล้วก็ฝีมือนะครับแบบนี้
โอ้โห
โอ้ย6
เสิร์ฟของเสียนกกันบ้างครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจของชิดบางพีน้อยด้วยนะครับ6เท่ากันนะครับเสียนกส่งลูก หยอดนะครับ เอานาวินจะวางไหนครับดูครับ โอ้
โอ้โห
วางให้ดีนะครับลูกนี้
ครับ
7-6 แล้วครับ
7-6นะครับ
ครับโอ้โหมาที่เดิมครับ
อยู่ที่เจ้าชิดวางอยู่ข้างหลัง
อยู่ครับ นาวินนี่แปรนี่
ยิงหลังอย่างเดียวเลยนะครับนาวินนะครับ
ชนะทีมชาติมาแล้วนะครับที่สนาม ขุนโจรมวยป่านะครับ เอาละครับอยู่ครับ ช้าไม่ได้นะครับ
นะครับ
6-10
มันดูให้เป็นกีฬานะครับ
6-4
6-7 นะครับ
6-7นะครับ
นี่ครับนาวินวางหลังครับโอ้ยนะเสียนกก็เสิร์ฟได้ดีนะครับ
7-6 นะครับ เสิร์ฟยอดครับ
โอ้เสียน6-2นะครับเป็นฝั่งขุนโจรนำ2แต้มครับโอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับ
ครับ
เอานาวินก็โดนล็อกแล้วนะครับจะปลดล็อกหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ นาวินมาไปไหนโอ้วาง2เลยนะครับ เอาหลอกลูกนี้ครับไม่ลงนะครับ 7-8 แล้วครับ
7-8ครับ บุรีรัมย์นำนะครับ8-7นะครับ ไปหลังครับ
โอ้ทันนะครับลูกนี้ดูนาวินจะวางไหนครับวางหลังอย่างเดียวนะครับนาวิน โอ้
เข้านะครับ
8 เท่ากันนะครับ นาวินมาดูนาวินจะวางไหนนะครับวางหลังอย่างเดียวเลยที่เดิมเลยครับนาวินดูชิดจะวางไงครับ ยอนะครับโอ้ยนาวินก็ทันนะครับลูกนี้
ทำได้ไงครับโอ้โหเบียดเชื่อครับ
โอ้โห เหลือเชื่อเลยครับลูกนี้ชิดบางพีน้อยทำได้ดีนะครับ
หลัง
นาวินก็ดีนะครับเอายังหลังนะครับ เอานาวินยังดูครับ
หยอดไหม
หลังอย่างเดียวครับนาวินไม่หยอดครับ
ที่เดิมครับ ไม่หยอดนะครับ
เอา
กินเบิ้งยุ่งสิ คลิปก็นั่งรถไปเที่ยวกันหน่อย มาครับ
เนี่ยครับนาวินยิงหลังอย่างเดียวครับ
โยครับ
โอ้ชิดมาฉลาดนะครับวันนี้ทุกทีเล่น3วันนี้เล่นทีเดียว2ทีก็มีนะครับ ยิงตรงอย่างเดียวเลยนะครับ
อยู่ครับ เล่นลูกสองเลยนะครับ
เป็นแผลเทพเลยนะครับแผลแบบนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของใครของมันนะครับ
หลังครับ
เอาแล้วครับนี่แหละครับ 8-9 ครับชิดบางพีน้อยนำอยู่1แต้มครับเสียนกเสิร์ฟดีครับลูกนี้ปาหลังครับ
9นะครับ มาหลังเลยครับ ไปหลังครับ
นาวินมา จะไปไหนเนาะนาวินโยงหลังอย่างเดียวครับชิดบางพีน้อยชิดบางพีน้อยโอ้ยค่อนข้างสูสีครับช่วงปลายเกมนะครับ
ไปอยู่ครับ
ชิดบางพีน้อยเสิร์ฟได้ดีนะครับดูนาวินวางไหนครับหลังอย่างเดียวเลยนะครับเอาแล้วครับ ยิงตรงเลยนะครับนาวินมานาวินมา
หลังครับ
ยิงหลังอย่างเดียวครับนาวิน นี่ครับ นาวินนาวินนาวินวางหลังอีกแล้วครับ นี่ครับชิด2ครั้งมั่งนะครับนาวินนาวิน
ครับมาชมนาวีนะครับไม่หยอดครับ
โอ้มาอีกแล้ว
ยิงอย่างเดียว
โอ้ยตะกร้อโรยบางพีน้อยนะครับเฟสของชิดบางพีน้อยครับมา8-9ครับในเกมต่อนะครับไปหลังนาวินนาวินมา
นาวินนี่เล่น3 ลูกตลอดนะครับ
นาวินทำไงครับ มาหลังอย่างเดียวครับนาวิน โอ้ยหลอกลูกนี้ครับอยู่เอ้านาวินอยู่นะครับ
อยู่ครับ หลังครับ
อ๋อห่าง1 แต้มนะครับ12 แต้มคือเส้นชัยนะครับคู่นี้ นาวินมาไปไหนนาวินมาหลังอย่างเดียว โอ้ยหยอดลูกนี้เนียนมากนะครับนาวินทันนะครับ
หยอดนะครับหยอดดีนะครับ
เอา แผลแบบนี้ก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ก็เอาแล้วเอาโรยบางทีน้อยนะครับ
8 นะครับ
นาวินมานาวินไปไหนนาวินหยอด เอ้ายังอยู่ โอ้ยเอา
ไม่มานี่เนาะ
ชิดทำได้ดีนะครับนาวินก็ดีเหมือนกันนะโอ้โห
โอ้โห ไวมากครับของชิบางพีครับ
สุดยอดเลยครับ
ไปไหนครับเจ้านาวินครับไปไหนครับ หลังครับ
มาโตไปนาวิน
อยู่ครับ
นาวินนาวินมา อ้าวชิดชิดไปชิดชิด 8นะครับ 13 แต้มคือเส้นชัยนะครับ
11-8นะครับ
ห่างที่3 แต้มนะครับ
ยังมาหลังครับ หลังครับ
ชิดไปโอ้หล่อลูกนี้นาวินทันนะครับ ชิดบางพีน้อย
เปลี่ยนนะครับ
ยิงตรงไปเลยนะครับดูเจ้านาวิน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 หมาหลัง
พีบุกไปเดียวนะครับ ซ้าย
อ้าวชิดบางพีน้อยโอ้ยยิงเลยนะครับโอ้ยลูกลงเยอะ
เสียนกเสิร์ฟครับ
ขุนโจรมวยป่าเสิร์ฟ
โอ้โหซ้ายครับสุดนะครับ
มาซ้ายดีนะครับเอาชิดบางพีน้อย โอ้ยเอาแล้ว 11-8 ครับ
11-8นะครับ เสิร์ฟไปไหนครับ ไปขวา
เสิร์ฟไปนะขวานาวินมา นาวินดาวลูกนี้ทำได้ดีครับสิกว่าไปทีเดียวเลยครับ
เอาละครับนาวินจะออก
เนี่ยครับชิดบางพีน้อยทีเดียวเลยนะครับทุกวันนี้ โอ้ยชิดบางพีน้อยมีแผลแบบนี้เล่นแบบนี้ก็เป็นนะครับเมื่อก่อนไม่เป็นนะครับ
โอ้โหต้องยอมรับนะครับตรงนี้
สมัยเล่นใหม่ๆกับเทิดปากน้ำชิดไม่เล่นแบบนี้นะครับ
ก็ได้อาจารย์ดีมาแน่นอนเลยเนี่ย หลังครับ
โอ้นิ่มเลยครับแบบนี้นาวินลำบากแล้วครับ
โอ้โหไม่ยอมครับ
เนี่ยมาหลังอย่างเดียวเลยครับนาวิน ยิงตรงเลยครับเอานาวินนาวินจะหยอดหรือไปหลังครับมาหลังเหมือนเดิมครับ
มีหยอดไหมหยอดนะครับ
โอ้ จะให้คำตอบครับ
แต้มเดียวเกมไม่เกมครับ
โอ้ยเสิร์ฟดีครับนาวินนาวินวางหยอด โอ้ยออกสองครับ เสียนกเสิร์ฟ
ครั้งที่สองครับเกมไม่เกมครับ
เสิร์ฟไปซ้ายนะครับนาวินอยู่ นาวินจะให้คำตอบชิดครับว่าจะเกมหรือไม่ครับ โอ้ยมาทีเดียวครับ หยอดลูกนี้ครับทันนะครับนาวินหยอดคืนหรือเปล่า
โอ้โห
โอ
ออก้
ยนาวินเอาคืนนะ82ครับ เสียนกเสิร์ฟมา
โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟทันนะครับ
ชิดทันนะครับ ยิงหลังนาวินมาหน้าเนต
ต้องลุกบ้างครับโอ้โหนี่ครับต้องออกลุกอย่าง
นะครับสนามของดาบเปาะนะครับ92ครับได้มา1แต้มครับขุนโจรครับเสิร์ฟมาโยงมาชิด
สองครับหลังครับ
ทีเดียวโอ้ยยังอยู่ครับนาวินโอ้เอาละครับดูชิดจะล็อกอยู่หรือเปล่าเอายิงหลังนาวินมานาวินมาไปไหนหยอดนะครับโอ้ยได้ไหม1แต้ม
เบอร์สองเล่นเลยครับ มาเลยครับ ยอดเลยครับ โอ้ไม่พ้นครับ
เกือบหยอดนะครับ
ยอดนะครับตรงนี้ หลังครับ
ยิงหลังนะครับนาวินมา นาวินมา นาวินหลังแล้วครับ
หลังครับ โอ้โหอยู่ครับ หลังครับ
ยิงหลังนะครับ
เอาละครับชิดบางทีหยอดไหมหยอดนะครับโอ้โหได้ครับเอาได้ค้รับโอ้
โอ ยังอยู่ครับนาวินยังอยู่นะครับโอ้โห
ลูกนี้ครับ ลูกนี้โอ้โห
สุดยอดเลยนะครับลูกนี้ชิดก็ทำดีครับนาวินดีกว่านะครับลูกเมื่อกี้นะครับ
สุดยอดนะครับนาวินครับ โอ้โหสุดยอดซ้ายขวาเลยครับ
มาวางหลังดูชิดจะไปไหนครับ ยิงตรงเลยนะครับ
เล่นไปต้องใช้หัวคิดไปนะครับ มาหลังครับ
มานาวินมา
เอาละครับ
นาวินมา
มาไหนครับมาหลัง
มาหลังครับชิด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 ไปไหนชิดไปไหนโอ้โห
ครับตอนนี้กำลังหาเหลี่ยมอยู่นะครับ
เอาแล้วครับ นาวินมานาวินมาหลังหนีออกครับลูกนี้โอเคครับเอาเกมไม่เกมครับนาวินจะให้คำตอบครับ
หยอดไหมโอ้โหไม่หยอด
เกือบโยงไปนาวินมา นาวินมา
ล็อกอย่างเดียวครับหยอด
หยอดนะครับโอ้โห
ไม่เกมนะครับ
10-12ครับเสียนกเยิงมาโยงหลังชิด ลูกนี้ หยอดคืนครับโอ้ยนาวิน โอ้ยังอยู่ครับนาวิน
ลงนะครับตั้งแต่ลงเลยนะครับ
โอ้โหนาวิน
ไวจริง
สุดยอดเลยครับลูกนี้อ้าวนาวินมา นาวินมา วางหลังมา ยิงไปตรงๆนาวินมา นาวินมาโอ้โห
โอ้ โอ้ เกิดไปไหนครับ
12
เสียโยงหลังมาครับ
โยงหลังนะครับ ชิดถอยมา
โอ้หยอดครับโอ้โห
โอ้ เป็ดครับเกมไม่เกมนาวินให้คำตอบครับ โอ้ เรียบร้อยดีนะครับเป็นเกมนะครับ
นะครับลูกนี้